สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแหมวันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับ
GGPC เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นทริปภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ตทริป
ทริปนะครับครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เป็นในเรื่องของสาระวงสวิงนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเป็นการเหมือนพักผ่อนกันบ้างนะ มาดูอีกมุมหนึ่งของเรากันบ้าง
ใช่ครับซึ่งทริปนี้ก็มากันหลายคนมากันทั้งหมด8คนเลยทั้งทีมโปรทั้งทีมงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็น
นะครับ ใช่ ใช่ครับวัดพระผุดครับผม
ครับ
ห่างไม่ไกลแต่ก็มีเรื่องของอาหารพื้นเมืองร้านดังนะปนกก็คือ
ใช่ ใช่
ร้านโรตีเจ้าเก่านะบนถนนเจ้าฟ้า
ใช่นะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวที่เกาะกันไปเกาะราชากันเกาะสวยงามเลยผมไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกัน
นะครับ เช่นกัน
เดี๋ยวไปดูไปดำน้ำดูปลาแล้วกันนะครับแล้วก็ดูกิจกรรมว่าจะมีอะไรทำกันบ้างนอกจากนั้นเราก็จะมาพักบนเกาะที่ภูเก็ตด้วย
ใช่แล้วถูกต้องครับวันนี้ก็บอกเลยนะครับ
อืม
ขอย้ำเลยนะว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่าพักผ่อนไลฟ์สไตล์ชิลๆเนาะเปลี่ยนกันบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันแล้วเรามีธีมอะไรบ้างเสื้อผ้ามีธีมกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วที่สำคัญไปดูเรื่องอาหารกันด้วยว่าที่นี่เด็ดมากไปชมกันเลยครับ
จ้ะ ไปเลยครับ เราอยู่ที่ไหนครับโอคิว
มาถึงนะครับ วัดพระผุดครับ หรือพระทอง
อืมครับ
นะครับ
มีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
จริงๆอ่ะวัด
อย่าอ่านดีอย่าอ่านดี
ไม่ผมได้ตอบแชทโอ้โหแหมดูดิ
ฮะ โอเคโอเค อ่า
คือวัดพระผุดเนี่ยที่มานะครับเราเดินไปด้วยไปดูไปด้วยครับเพราะข้างหลังคนเขารอกันละ
ครับ อ่า
วัดพระผุดจริงๆแล้วเนี่ยที่มาครับถ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดูจะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ ที่โผล่มาจากดินนะครับ
อืม ครับ
ขึ้นมาครึ่งองค์นะครับ แต่นี่เขาขุดออกมาแล้วนะได้มีแม่ทัพพม่านะครับมาตีเมืองถลางเขาพยายามจะขุดวัดพระผุดเนี่ยพระผุดเนี่ยกลับบ้านเข้าไปด้วยแต่เผอิญว่าเจอแตนรังแตนอยู่บริเวณรอบๆพระผุดอะไรเงี้ยก็เลยไม่สามารถเอาไปได้นะครับอันนี้ก็คือที่มาของวัดพระผุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับจะมีเรื่องของพิพิธภัณฑ์เรื่องของเครื่องใช้นะครับ แล้วก็รองเท้าของชาวจีนในสมัยยุคโบราณด้วยดูมา นะครับตอนนี้ครับในส่วนของบริเวณวัดพระผุดนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่นั่นคือพิพิธภัณฑ์ นะครับผมเดี๋ยวเรามาให้พี่ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ
อืม
ที่เขามีความรู้เนี่ยมาช่วยชี้แจงรายละเอียดนิดนึงนะว่าในนี้เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรแสดงอะไรบ้างนะครับผม สวัสดีค ครับพี่
สวัสดีค่ะ
รบกวนหน่อยครับ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์อะไรนะครับ
พิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมของใช้ของโบราณของคนจีนสมัยโบราณค่ะที่อพยพมาอยู่ภูเก็ตสมัยก่อนค่ะ
อ๋อ สักกี่ปีเนี่ยพอย้อนได้ไหมครับ
น่าจะมากกว่า200 ค่ะ
โอ้โห
ต้นๆค่ะไฮไลท์ของที่นี่
ตู้ที่หนึ่งนี่เลยครับ อันนี้คือ ที่นี่ไฮไลท์เลยเหรอครับ
ไฮไลท์จะมีอยู่3ชิ้นนะคะที่น่าสนใจจะเป็น
ครับผม อันนี้คือหนึ่ง
ตู้นี้จะเป็น หมอนฝิ่น
โอเค
หมอนที่เขาใช้หนุนหัวเวลานอนดูดฝิ่นสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำจากเซรามิกหรือถ้าเกิดว่าอันนี้คือบ่งบอกฐานะของแต่ละคน
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หมายถึงลวดลาย
ถ้ามีใช่ถ้ามีฐานะหน่อยก็จะเป็นมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลวดลาย
อ
ส่วนืตามโรงฝิ่นจะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่
ม ครับ
ที่ใช้หนุนแล้วก็จะมีช่องแอบอยู่ด้านข้าง
โอเคที่เราเห็นนะครับก็จะมีช่อง
อันนี้ไว้สำหรับใส่เงินกัน เงินหายเวลาเมาฝิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เวลามีการซื้อขายมาต้องมีพกเงินกันบ้างอันนี้คืออะไรครับอันนี้ตัวเนี่ยครับ
ใช่ใช่ ใช่ อุปกรณ์สูบฝิ่นค่ะ
อ๋ออุปกรณ์ซูฟิน
อุปกรณ์สูบฝิ่น
อันนี้คือของจริง
ของจริงใช้งานจริงค่ะ
ว้าว
ค่ะ ส่วนอีกมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่น่าสนใจ
ครับ ข้างในครับ
ค่ะจะเป็นรองเท้าตีนตุกอยู่ตู้ซ้ายมือ เคยได้ยินรองเท้าตีนตุกหรือเท้ากลีบบัวไหมคะ เป็นความเชื่อของคนจีนสมัยก่อนที่นิยมมัดเท้าตั้งแต่เด็กๆใช่เขาเรียกว่าเท้ากลีบบัว
ไม่เคย อ๋อโอเคครับ อ๋อแบบนี้ที่
เขาจะจับมัดตั้งแต่3-4 ขวบส่วนใหญ่จะลูกหลานตระกูล ที่มีฐานะหน่อย
จะต้องเป็นเท้า
เป็นผู้หญิงใช่ค่ะเท้ามือเท้าเล็กเวลาเขาดูลูกสะใภ้สมัยก่อนต้องดูมือเท้า มือเท้าต้องเล็กถึงจะพามาเป็นลูกสะใภ้
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปเท้าลักษณะนี้ก็คือบ่งบอกถึงฐานะ
ฐานะใช่ค่ะ
โอเค
ลูกสาวตระกูลดังๆ
โอ้โห
ค่ะ
เมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะเล่าในนั้นนะเนาะคุณเมย์
ทำไมเสียงเปลี่ยนโทนเลยอะ
แอบกลัวจริงๆถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปนะครับดูว่านะครับในเรื่องของตอนที่ในตู้ที่2ที่เป็นเรื่องของรองเท้ากีบบัว ลองดูดีๆครับรองเท้าเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกปิดตายตู้ไว้เนี่ยรองเท้าวางไว้ประมาณ10กว่าปี
อืม
นะครับขึ้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นบริเวณรอบข้างเท้าไม่มีการขยับประตูมันเป็นกระจกนะครับมันไม่มีเปิดได้ละลองดูนะครับว่าบริเวณขอบๆแบบมันมีฝุ่นเกาะเลย
รอยฝุ่น อืม
แล้วก็มันจะมีรองเท้าไม่กี่คู่นะประมาณ2คู่3คู่ที่มันเหมือนการแบบมีการลาก เป็นรอยแบบลากเหมือนเช็ดอะเหมือนเราเอามือป้ายอะเหมือนมันมีการแบบเดินทางมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะบางอันขยับแบบเห็นมุมต่างกันเลยครับว่าแบบ ข้างใต้รองเท้าแบบใสแล้วมีการขยับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เห็นตอนที่มันขยับนะแต่พี่เขาก็แอบบอกมาแล้วว่ามันแบบมันไม่อยู่ที่เดิมเขาก็บอกไม่รู้เกิดจากอะไรนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกคู่นะครับต้องบอกอย่างนี้เอาเป็นว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันก็ถือว่าให้ความเคารพแล้วกันนะครับ
I see the beauty of the sun, another day has just begun. I start to dream and start to see, wonder what the world has for me. What it has for me. So I'm moving on, I'm moving on, and it
เห็นแล้วก็น่ากินเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูเมนูนะ มีอาหารในของคาวอีกใช่ไหมมีอีกเยอะเลย แต่นี่ต้องบอกเลยว่ายังไงมาภูเก็ตก็ต้องกินโรตีจริง
ต้องบอกว่าเมนูเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ
ๆ
เมนูเนี่ย นี่นะครับค่อนข้างเยอะมาก
It feels wonderful, yeah,
ที่เรียกอะไรอ่ะ
ตรงนี้โรตีธรรมดาครับ
ร่อยจังหู้ร่อยจังหู้ เป็นไงฮะรสชาติ
ยังไม่ชิมเลยค่ะ หิวสุด
สั่งโรตีแกงไก่ไข่ดาวพิเศษฮะ
หิวสุด หิวสุด
อร่อยนะฮะ
Going back no more, not falling anymore. And nothing beats when you can see within your grasp your destiny. So open up your hands.
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนครับโอคิว
เรือฉลองครับผมเพื่อจะข้ามไปเกาะราชาใช่ไหมครับ
ราชาใหญ่ครับใช่ครับ
เราจองที่พักไว้ที่นั่น
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจากนี้ไปที่เกาะประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปครึ่งชั่วโมง
แล้วก็กิจกรรม activity เราก็จะเริ่มหลังจากนี้ครับ
ถูกต้องครับ
โดยเราจะมุ่งหน้าไปทางใต้ 35 นอต ความเร็วโดยเฉลี่ยประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เชื่อถามพี่เข้ามาแล้ว
ใช่ไหมพี่
นะผมมาลุกเรือเก่า เราก็ถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
โอ้โห
เกาะราชา
หน้าเช้าอะ
ใช่
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ยไม่มีเสียงผมเลย
ใช่
เพราะว่าผมง่วงนะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเราตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย จะบ่าย 2แล้ว
บ่าย 2
โอ้โห เดินทางมาทั้งครึ่งวันแล้วเนี่ยตั้งแต่6โมงเช้า
ใช่ครับ
โอ้โหนั่งรถไปสนามบินนั่งสนามบินต่อรถต่อเรือ
ใช่ครับ
เพิ่งจะมาถึง
ทั้งเครื่องบินทั้งรถทั้งเรือ
โอ้โห
ครบ
ครบมากนะ อันนี้ให้ดูนะ ความสวยของที่นี่นะครับ น้ำ
โชคดีมาก
โชคดีมากที่น้ำใสนะ อากาศดีหน้าฝนใช่ไหมครับ นี่เราดูนะโอ้โห
ถึงแล้ว
ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราปิดเกาะนะครับคือที่เห็นหันไปเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
เอาแล้วเราเป็นอะไร
เราเป็นแขกครับ เราเป็นแขกครับบางทีก็เป็นไทยบ้างครับ
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งกินโรตีมาฮะ
นี่มาดูนะ ใช่เราเป็นแขกมาทีนึง ถือว่าช่วงนี้นะ ถ้าใครอยากจะเที่ยวนะบอกเลยครับ ไม่ต้องรอถึงเทศกาลนะ คุณจะได้ความ p r i v a t ส่วนตัวโดยที่คุณไม่ต้องไปความเกี่ยวเนื่องยุ่งกับใครเลย ผมปิดรีสอร์ทเพื่อให้การถ่ายทำคลิปในครั้งเนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นผมบอกเลย
นี่ก็เป็นส่วนของหน้าหาดนะก็ช่วงนี้ภูเก็ตอาจจะนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยหน่อยนะครับ ดังนั้นช่วงเนี้ย ก็อาจจะ ค่อนข้างจะใสแล้วก็นักท่องเที่ยวน้อยในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่เป็นเกาะส่วนตัวเลยสำหรับตรงนี้เดอะราชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
นะก็วันที่ 2 แล้วพวกฮิวนะครับเมื่อเช้านี้เราก็มีโอกาสได้ลงมาเดินเล่นที่ชายหาดกันนะครับกะว่าอาจจะมาพายเรือแคนูอะไรวิ่งรอบชายหาด
ในกิจกรรมยามเช้าของที่นี่ต้องบอกอย่างนี้ครับ
ใช่
แต่เพลินว่า
แต่ ปรากฏว่ามันมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่เราเดินลงมาเนี่ยก็กะว่าจะมาเดินเล่นชายหาดขาวๆน้ำใสๆแต่บอกว่าสิ่งภาพที่เห็นเนี่ยนะครับกับเป็นพนักงานของโรงแรมเนี่ย มาเก็บขยะที่มันลอยขึ้นมาเกยตื้นตอนเช้า ซึ่งบอกว่าเต็มหาดเลย
อืมใช่ครับ
เต็มหาดเลยคือเมื่อวานนี้เรามาถึงเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยมันไม่เห็นไง
ไม่มีเลยนะแบบสะอาดมาก
ไม่มีเลย ใช่แต่ว่าพอตอนเช้าเนี่ยเนื่องด้วยน้ำมันอาจจะลงไปแล้วก็มีการเกยตื้นขึ้นมาเนี่ยทำให้ขยะเนี่ยขึ้นมากองเต็มซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นะถ้าเกิดเราไม่มาเห็นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัว
เรื่องไกลตัวมองข้ามกันไปนะครับแล้วต้องมองอย่างนี้ครับการที่มันมีสิ่งสกปรก
ใช่ อืม
บนหน้าหาดที่เราพักกันเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของหาดหรือรีสอร์ทที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบนะแต่มันหมายความว่าต้นทางอ่ะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
ผู้บริโภคแบบคนเราอ่ะมนุษย์ทุกคนนะครับที่ควรจะ
ใช่
ช่วยเหลือกัน
ใช่ครับเมื่อเช้านี้เจอเยอะมากขวดพลาสติกนะครับพวก
นะครับรักษาความสะอาด
ขวด
ถุงก็มี
ถุงก็มีแก้วก็มี
แก้วเนี่ยอันตรายเลย
นะ ไฟแช็กผมก็เห็น
ไฟแช็ก
คือเป็นทุกอย่างที่คนบริโภคบนเรือหรือว่าใช้บนเรือเนี่ยเราก็ทิ้งลงมาถือว่าผมว่ายังไงถ้าใครมาเที่ยวกันนะมีโอกาสไปเที่ยวทะเลเนี่ยอย่าทิ้งอะไรลงไปเลยครับสงสารสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะครับ
อืม ใช่ครับผมนะครับเอาละและนี่ก็คือวันที่2นะครับเป็นการเริ่มต้นทริป
ครับ อืม อืม
ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นฝั่งใช่ไหมไปใน
กลับไปที่เกาะภูเก็ต
ไปที่ในเมืองในตัวเมืองภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา
ใช่ครับ
11:10 น.เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเที่ยงกัน
ครับ
รู้สึกเป็นเมนูอะไรอะปนก
โอ้โหเดี๋ยวต้องอุบไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะ local
อุบไว้ก่อนที่ local ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่ว่าอุบไว้ก่อนใช้คำว่าอุบไว้ก่อนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอเคแล้วไปดูกันครับว่าอาหารที่เราจะไปมีอะไรบ้างครับ เรียบร้อยแล้วครับผมและนี่มื้อเที่ยงของเราครับ
ครับ
ชื่อร้านว่า
โรตีเจ้าฟ้าซึ่งหลายคนก็น่าจะเคยมาทานกันอยู่แล้วเพราะเป็นร้านดังของที่ภูเก็ตนี่เลยนะครับเปิดมานานแล้วแล้วก็มีเมนูนี่มีหลายอย่างข้าวหมกไก่ข้าว
ใช่แล้ว
มัสมั่นไก่
ก็คือ
โรตี
โรตีใช่ครับข้าวหมกไก่รวมไปถึงเครื่องดื่มก็จะมีเครื่องดื่มตั้งแต่ชานม
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ
โอเลี้ยงก็คือเป็นเหมือนเมนูยอดฮิตของภาคใต้จังหวัดภูเก็ตแล้วกัน
อืม เปิดเช้าๆแล้วก็ปิดสัก4 โมงเย็นแต่ว่าปิดวันจันทร์นะครับเพราะว่าเมื่อวันที่เรามาเนี่ยวันแรกไม่ได้ทาน
ใช่ครับ
นะครับ
ร้านนี้ก็เป็น one stop service เดี๋ยวไปดูกันครับว่าอาหารน่าทานขนาดไหนครับ
ก็สั่งมาแล้วจริงๆเนี่ยใจอยากจะกินไก่ทอดนะแต่ว่าไก่ทอดหมดซะก่อนเพราะว่าเรามาเที่ยงกว่าแล้วนะครับแต่ว่าที่สั่งมาก็จะมีทั้งข้าวหมกไก่นะครับมัสมั่นไก่แกงเนื้อนะครับแล้วก็ อย่างนี้อันนี้ข้าวไข่เจียวไม่ให้เกี่ยวเท่าไหร่แต่ปบามอยากกินข้าวไข่เจียวนะครับประมาณนี้แล้วก็มีโรตีอีกที่สั่งมานะครับนะโรตีใส่ไข่โรตีไม่ใส่ไข่นะก็หลายอย่างเลยลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วครับด้วยเวลา 3:30 ครับถึงแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก Living room ครับ โอ้โห ดูวิว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาสนุกฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำในสระกันนะครับ
You know how much I love you, baby. You know I can't stop. 'Cause every time
อ้าวสวัสดีครับ
ดีครับ
I can't take you off my mind.
วิธีการกินขนมปังกับแยมไม่ถูกต้องนะฮะ อันดับแรกนะฮะ เอามีดนะฮะ เนี่ย จิ้มลงไปที่แยมนะฮะ นี่ดูนะฮะ แล้วก็อย่างนี้ก่อนนะ
แล้วก็กินขนมปังตาม
แล้วตามด้วยขนมปัง อร่อยมากฮะ
เคล็ดลับดีๆ โดยโปรบามครับ เอาละครับ เป็นการเริ่มต้นทริปวันที่ 3 ครับ คือวันกลับของเรา
ครับผม
อันนี้เรากำลังจะออกจากที่พักในโครงการอะไรนะ ขอย้ำอีกที
โครงการลาคอลินนะครับ
เสียดายนะเราไม่ได้เห็นภาพรวมของโครงการเหมือนที่เราไปในวันคืนที่ผ่านมาเนาะเอาเป็นว่าลอง
ใช่ ใช่ครับ
search กันดูแล้วกัน สวยงามมากในเบื้องต้นนะครับ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวเราจะไปไหนครับปนพ
เดี๋ยวเราจะไปที่วัดฉลองก่อนซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่ภูเก็ตนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวที่ร้านพื้นเมืองอีกร้านหนึ่งจากนั้นจะไปที่วัดพระใหญ่ซึ่งโอ้โหสวยงามมาก
ครับ ใช่ อันนี้เป็นทริปบุญ
ใช่ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นทริปบุญหลักๆ แล้วก็พักผ่อนไปในตัวนะครับเดี๋ยวไปดูครับ
ครับ
วัดพระใหญ่ เป็นยังไง
เป็นยังไง ไป
อากาศค่อนข้างดีครับ มีแค่แสงเฉยๆนะที่ส่องตา
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราถึงกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมใช่
เอาจริงๆนะพนพวันนี้ผมเคยมาเมื่อประมาณ
ครับ
6 ปีก่อน
ครับ
ผมมีโอกาสมาทำงานที่ภูเก็ตเป็นช่วงหนึ่งในเวลาสั้นๆครับ
อืม ครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าต้องไปไหว้อะไรยังไงแต่ว่าที่เห็นนี่คือเจดีย์เป็นเอกลักษณ์เลยแหละนะครับเป็นเจดีย์ที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนที่เป็นแบบนี้นะต้องวัดฉลองที่เดียวเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ และรู้สึกว่าถ้าเกิดขึ้นไปด้านบนของวัดนะในจุดที่สูงเลยประมาณนึงเนี่ยจะเห็นวิวของภูเก็ตด้วยนะ
ครับ อืมโอเคนะ
ครับค่อนข้างสวยเลยปะไปดูกันครับ
วัดฉลองนะครับหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการนะก็คือวัดชัยยถารามเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งต้องบอกว่าวัดฉลองเนี่ยมีหลวงพ่อแช่มนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่โด่งดังมากๆเลยว่ากันว่าสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยผู้คนนี่คือเลื่อมใสศรัทธาถึงขั้นเอาทองนำมาปิดตามแขนตามขาของท่านเนี่ยทำให้ตัวท่านนี่เป็นทองเหลืองอร่าม ไปหมดเลยตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าไม้เท้าของหลวงพ่อแช่มเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดที่ว่าถ้าเอาไปจิ้มที่ไฝหรือว่าปานของใครเนี่ย ไฝหรือปานตัวนั้นจะจางไปเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรื่องเล่าสืบต่อกันมาก็เป็นเรื่องที่คนภูเก็ตเนี่ยเขาเล่ากันมานะครับถือว่าเป็นวัดแล้วก็เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์รูปหนึ่งเลยนะครับ ที่เห็นด้านหลังของเรานี้ก็เป็นพระมหาเจดีย์พระจอมไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อไม่นานซึ่งตั้งอยู่ทางด้านหลังของวัดภายในเงียบสงบบริเวณชั้นแรกจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปรางต่างๆมากมายและบริเวณด้านข้างผนังจะเป็นภาพวาดพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าตอนประสูติตรัสรู้ปรินิพพานที่งดงามมากๆเมื่อขึ้นไปด้านบนสุดจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและด้านนอกของเจดีย์สามารถที่จะชมทิวทัศน์ของบริเวณในวัดทั้งหมดได้อย่างสวยงามครับ
คิวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ร้านหมอบูดงครับ เห็นป้ายแล้วเขาบอกว่าเป็นอาหารใต้แท้ๆต้นตำรับเลยนะเขามีให้ดาวด้วย 5 ดาว
5 ดาว
ไม่ใช่ไก่ย่างนะเป็นอาหารนี่แหละ เป็นเรตติ้ง
ช้อนใช้งานก็ได้
นี่ครับแกงส้ม
คือส้มมันมาจาก ตัวพริกแกงที่เอามาทำในน้ำแกงอะค่ะ มันกลายเป็นสีส้มแล้วพอมาใส่มันเป็นสีส้ม ส้มมันแปลว่าเปรี้ยวค่ะ ใช่ใช่ส้มแปลว่าเปรี้ยว
ปลาทายทอดขมิ้น นะครับต้มยำหัวปลากับเนื้อปลาครับ เห็นอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยน่ากลัวเจอมาหลายหม้อแล้วเมนูนี้ <laughs> ชื่อว่าอะไรครับพี่เก๋
เบื่อทอดค่ะ
อะไรนะครับ
เบื่อทอด
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับร้านหมอบูโดซึ่งเป็นมิชลินไกด์ปี 2019 คุณคิว
ใช่ครับ จริงๆเป็นร้าน local แล้วเหมือนเป็นร้านแบบ มาภูเก็ตต้องมาทานอ่ะ
ใช่
อาหารแบบพื้นบ้านพื้นเมือง
แนะนำเลย
ใช่ครับ และคำว่าหมอบูดงเนี่ย
ครับ
มีคนสงสัยเหมือนกันรวมถึงผมด้วยปะนก
ครับ
มาที่มาจากอะไรกันแน่
ถามได้เลยใช่ไหม อ่ะโบคิวคิดว่าหมอมาจากอะไรอ่ะ
เป็นหมอหรือเปล่า
เป็นหมอก็ต้องมาจากแพทย์นะครับ
ไม่ใช่ เมื่อกี้เป็นตามไปอ่านมาเขาบอกว่าเป็นชื่อเจ้าของร้านค่ะ ใช่ชื่อหมอ แล้วก็มูดงก็คือเป็นคลองอะค่ะ ถ้าเดินเข้าไปในร้านเนี่ยคลองตรงที่เรานั่งทานอะ เนี่ยค่ะติดกันชื่อมูดงก็เลยชื่อหมอมูดง
นี่ก็คือที่มาของร้านหมอบูดง
เก็บความรู้ครับ
เก็บความรู้ครับ และนี่ก็เป็นที่หมายสุดท้ายก่อนจะบินกลับกรุงเทพครับ นั่นก็คือวัดพระใหญ่นั่นเอง
ใช่ครับ ก็เป็นพระองค์ใหญ่แต่พระพุทธรูปนะสีองค์สีขาวนะครับ ก็อย่างที่เห็นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว แล้วก็พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งข้างๆกัน
ใช่ครับ
นะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ กับพระพุทธรูปสีขาว
1, 2, 3, go.
Yeah. Oh. Well, Mother Earth will keep on spinning. Ain't nothing gonna slow her down. Some days it's hard enough to get your feet on solid ground. Well, this world may keep on changing, but one thing stays the same. It's the man who says never say die who wins out in the end. So with my eyes
จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับกับ GGPC in Phuket นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับผมต้องบอกเลยว่า หลักๆมันจะไม่ได้ค่อยมีเกี่ยวกับเรื่องราวในการเดินทางเรื่องของทริปซะใหญ่นะครับเป็นเรื่องของ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับทานอาหารอะไรดีที่พักอะไรดีแบบไหนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะที่เป็นอีกมุมหนึ่งของ GGPC สถาบัน Golfing Ground Performance Center ที่ไม่ใช่การสอนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับรวมถึงคลิปนี้และคลิปต่างๆในเพจด้วยนะครับยังไงเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
Time to shake the chains that hold us. With my shoulders back and I head up to the sky. With my shoulders back and my head up to the sky. Well, it's a wonder to behold it, a gift that everyone.